ไฟมาป่าหมด ไฟหมดป่ามา ไฟมาป่าหมด ไฟมาป่ามา Yo ไฟมาป่าหมด ไฟเอาปลามา ไฟไปป่าอด ปลาหมดป่าไฟ ไปทั้งมา ปลาทั้งหมด ไฟทั้งหมด หมดทั้งกอ หมดทั้งปลา ไฟมาป่าหมด ไฟเอาปลามา ไฟไปป่าอด ปลาหมดป่าไฟ ไปทั้งมา ปลาทั้งหมด ไฟทั้งหมด หมดทั้งกอ หมดทั้งปลา ตาพาไปดูปลา ปลาหมดตู้ปลา เพราะไฟมาหมดเลยอดดูปลา ตู้ปลาพามา ไฟเลยพาไป ไปไหนไปหมด ไม่อดดูปลา ไฟมาป่าหมด ปลามาอดดูปลา สลับกันหมด จดสมุดลืมตา ตามานไฟ รดน้ำต้นไม้ ไฟไหม้ป่าหมด ไฟหมดป่าปลา
คุณตาขายปลา ปลาหมดป่าเลย ในน้ำมีนา ส่วนในปลามีข้าว ว้าว ว้าว
ไฟมาป่าหมด ไฟเอาปลามา ไฟไปป่าอด ปลาหมดป่าไฟ ไปทั้งปลา ปลาก็หมด ไฟทั้งหมด หมดทั้งกอ หมดทั้งปลา ไฟมาป่าหมด ไฟเอาปลามา ไฟไปป่าอด ปลาหมดป่าไฟ ไปทั้งปลา ปลาก็หมด ไฟทั้งหมด หมดทั้งกอ หมดทั้งปลา ในป่ามีไฟ ในไตมีปลา ในปลามีไฟ ให้ป่าหนีไป พูดไปพูดมาตาขับยามาฮ่า ขับขี่ปลอดภัยหลายใจจังตา ไฟหมดปลาหรือปลาปลอดไฟ ปลอบใจจริงน้ำตาไหลเพราะเศร้าใจ คุณย่าเลยพาไปหาปลา พูดไปเศร้าใจ คิดถึงเธอจัง ถ้าเธอมีตังค์ อยากขอยืมบ้าง ไฟมา ไฟมาป่าหมด ไฟเอาปลามา ไฟไปป่าอด ปลาหมดป่าไฟ ไปทั้งปลา ปลาทั้งหมด ไฟทั้งหมด หมดทั้งกอ หมดทั้งปลา ไฟมาป่าหมด ไฟเอาปลามา ไฟไปป่าอด ปลาหมดป่าไฟ ไปทั้งปลา ปลาทั้งหมด ไฟทั้งหมด หมดทั้งกอ หมดทั้งปลา พูดไปเรื่อยเหมือนคิดดัง เหมือนนั่งเล่นคำตอนดึก ไม่ต้องมีเหตุผลลึก แค่ให้ลิ้นมันได้ฝึก ไฟมาป่าหมด ไฟเอาปลามา ไฟไปป่าอด ปลาหมดป่าไฟ ไปทั้งปลา ปลาทั้งหมด ไฟทั้งหมด หมดทั้งกอ หมดทั้งปลา ไฟมาป่าหมด ปลาหมดตู้ปลา ขี่ยามาฮ่า มากับคุณลา โอ้